สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม อ๋อวันนี้ผมอยู่ที่วัดสำโรงสูงนะครับ มีหนังมาลงที่วัดสำโรงสูงนะครับ ทีมูฟวี่นะครับ หน่วยหนังจากสุรินทร์นะครับ มาลงที่ วัดสำโรงสูงอ่าอำเภอขุขันธ์นะครับตำบลสะเดาใหญ่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม นะครับ ตอนนี้กำลังลงลงระบบกันอยู่นะครับ อ่าเป็นประเพณี อ่าแห่น้ำหมู่คู่บุญบั้งไฟนะครับ ปีนี้นะครับ หน้าฐานบั้งไฟอยู่ด้านหลังจอนะครับผม จะทำการจุดบั้งไฟในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เป็นขบวนแห่ ตอนนี้กำลังแห่เข้ามากันอยู่นะครับ ผมเลยพามา ชม อ่าหน่วยหนังกันครับ ครับรถหน่วยนะครับ ที อี Movie ครับผม จากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ปีที่แล้วอ่า ปีที่แล้วนี่เป็นนันทวันภาพยนตร์นะครับ ดี ห้าห้าเก้า มาลงนะ ผมไม่ได้ถ่ายแต่ผมมาอยู่ ปีที่แล้วผมติดภารกิจในการอ่าเปิดเครื่องเสียงแห่นะครับ ในขบวนแห่ แต่ปีนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้ติดภารกิจ อ่าเครื่องเสียงนะครับ เลยมาถ่ายให้ชมกัน นะครับ ตู้เบสนะครับ ลงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับสองข้างนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลัง ติดตั้งไฟนะครับ ไฟกระแทกนะครับ หน้าตู้ลำโพงนะครับ หนึ่งข้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวพามาชมขุมกำลังของทีครับ แสงจะจ้านิดนึงครับผม เป็นมีโปรยูโรเทคนะครับ ดับเบิลยู สามพันหก นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น เอส ซี อี นะครับ เอส ซี อี สามแท่นนะครับผม แล้วก็มี เอฟ เอ นะครับ ดี โฟร์ เอ็กซ์ ที นะครับ อีกสองแท่นนะครับผม ที่ ก็ได้มาลงที่นี่เมื่อ สักต้นเดือนต้นเดือนหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจ ในงานขึ้นบ้านใหม่นะครับ นะฮะ จอที่ลงประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย ประมาณสิบแปดเมตรนะครับ ทีมงานกำลังติดตั้งระบบ เสียงกันอยู่นะครับ ตู้ลำโพงนะครับ แดดเปรี้ยงครับวันนี้ ตู้เบส หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าสี่ยี่สิบนะครับ ข้างละยี่สิบใบนะครับผม โอ้แดดแรงครับ โทรศัพท์ คงจะตัดนะครับอย่างนี้ ก็อยู่ในช่วงติดตั้งระบบนะครับ พามา ให้ชมกันคร่าวๆนะครับ กับประเพณี บวชนาคหมู่คู่บุญบั้งไฟนะครับ พ่อค้าแม่ค้าครับคึกคักครับวันนี้ วันนี้เป็นวันวันที่ แห่นะครับแห่นาคกับแห่บั้งไฟนะครับ พรุ่งนี้ถึงจะเป็นวันจุดบั้งไฟนะครับ ซึ่งผมเองก็ติด ภารกิจ ในการจุดบั้งไฟด้วยนะครับ มีบั้งไฟหมื่นนะครับบั้งหนึ่งแล้วก็ บั้งไฟท่อสองนิ้วอีกสี่บั้งนะครับ ที่ผมจะต้องมาจุดนะฮะ ก็มาลุ้นช่วยกันนะครับ ว่าผมจะ ทำเวลาได้ดีไหมนะครับ จะมาฝากชื่อเสียงไว้หรือจะฝากชื่อเสียไว้นะครับผม เป็นสองปีแล้วนะที่ผมได้มานะแต่ว่าปีนี้ผมไม่ได้ติดภารกิจกับ ทางด้านเครื่องเสียงนะครับ ก็แต่ก็ยังมาติดภารกิจในทางด้าน จุดบั้งไฟนะครับให้เจ้าภาพนะครับ นะครับ ทีมงานกำลังติดตั้งกันอยู่นะครับ แดดร้อนเปรี้ยงเลย ยังมีเวลาอีกเยอะนะครับตอนนี้เวลาบ่ายบ่ายสองโมงกว่าๆนะครับ โอ้โทรศัพท์ร้อนมากเลยครับ วันนี้คาดว่าคงจะได้ดีเจ เป็นอาจารย์น้อยมามั้งครับผมไม่แน่ใจนะดีทองจี นะ เพราะว่ารอบก่อนที่มานี่ก็ เห็นว่าเป็น อาจารย์น้อยนะครับมาเป็น เป็นโฆษกเป็นดีเจให้ทางหน่วยนะครับ โอ้โทรศัพท์ร้อนมากครับ เดี๋ยวหาร่มอยู่ก่อน มุมมองนะครับเดียวกันกับนันทวันที่มาลงในปีที่แล้วที่แต่ผมไม่ได้ถ่ายปีที่แล้วผมมาค่ำนะ ติดตั้งเออติดภารกิจในทางด้าน ติดตั้งระบบเสียงขึ้นรถแห่นะครับก็เลยไม่ได้มาถ่ายนะในปีที่แล้ว ปีนี้ครับนี่ครับ ปีนี้ ทางเจ้าภาพนะครับเป็นการ อ่าหนังที่มาลงนะครับภาพยนตร์ที่มาลงนี้เป็น เป็นมหรสพทางด้านของการฉลองนาคนะครับ นะครับฉลองนาคซึ่งปีนี้เหมือนจะ มีนาคที่มาแห่ร่วมขบวน จะมีอยู่อยู่หกรูปนะครับ หกองค์นะครับนาคนะครับ โอ้หาหาร่มก่อนร้อนร้อน <laughs> อ่าใครแน่ ช่วงนี้แดดร้อนนะครับผมแดดร้อน โอ้ดู ฐานจุดนี้จะขยับจุดอยู่แล้วนี่ จากปีที่แล้วนะน่าจะอยู่ตรงนี้ประมาณอ่า ตรงนี้ นะครับ ปีนี้ขยับมาทางนี้นะครับฐานจุดบั้งไฟนะ มาชมด้านหลังนะครับ ของ Power Amp นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับ ดับเบิลยู สามพันหก หกแท่นนะครับผม แผงปลั๊กไฟนะครับควบคุม นี่แล้วก็ ตัวนี้เป็น อ่า Pro Eurotech นะเหมือนกันนะ เฮ้ย ตัวล่างเมื่อกี้เป็นเป็น เอฟ เอ นะครับ ขออภัยด้วยด้านหลังคล้ายๆกัน เอฟ เอ นะครับสี่ Channel นะครับ อ่า เอส ซี เป็นสอง Channel นะครับผม ครอสดิจิตอลนะครับเป็น Marini นะครับ ดี พี เอ สองหกศูนย์ พี นะครับผม อ่า มิกเซอร์ที่ใช้เป็น Soundcraft นะครับ Soundcraft ยู ไอ หนึ่งหก นะครับ ตัวแท่นบนสุดเป็น อ่า Craft Audio นะครับ พี วี สิบสามจุดศูนย์ นะครับ ขุมกำลังนะครับนี่คือขุมกำลังของ ที่มูฟวี่นะครับที่ภาพยนตร์นะครับ จากจังหวัดสุรินทร์นะครับ โอ้โทรศัพท์ร้อนมากนะช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปได้ลงนะครับภารกิจหลายอย่างมากเลย นะครับต้องขออภัยด้วย ขอแต่ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณที่ ท่านที่ยังคอยติดตามยังคอยเข้ามาชมคลิปในช่องผมอยู่นะครับ ขอบคุณมากมายนะครับผม ภารกิจรัดตัวครับช่วงนี้
ช่วงนี้นำพาทุกท่านพบและสัมผัสกับความสุขความบันเทิงไร้ขีดจำกัดกับราชินีรถแห่
งาน เยอะมากฮะ กระดิกตัวไม่ได้เลย นะครับผม
ใบปอรัตยาเมืองยาโมครับ
โอเคฮะโทรศัพท์ร้อนมากเลยนะครับเดี๋ยวจะตัดแล้ว ขอถ่ายให้ชมกันเพียงเท่านี้นะครับผม ทีอี Movie ครับ จากจังหวัดสุรินทร์นะครับมาลงทำการฉายที่ วัดสำโรงสูงนะครับตำบลสะเดาใหญ่นะครับ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม